It's been a roller coaster, but you stayed. And now I'm taking over for the day. 'Cause I can be what you wanna be, and I can feel but you love for me. Take me to a place I'm calling for. Open up the doors,
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ พบกันอีกครั้งนะครับวันนี้จะมานำแนวทางการเล่นมูราดนะครับ ก็ไต่แรงเก็บดาวนะครับ เดี๋ยวเชิญไปรับชมรับฟังได้เลยนะครับ ก็สำหรับการฟาร์มในช่วงแรกของมูราดอาจจะยากนิดนึงนะครับ ช่วงที่ยังไม่มี skill ulti นะครับ ช่วงนี้อาจจะต้องช่วยเหลือตัวเองนิดนึงนะครับ ก็พยายามฟาร์มให้เร็วที่สุดนะครับในช่วงต้นเกมนะครับ มาแล้วครับลิกเตอร์ป่วนแล้วครับ โอเคครับทีมมาซ้อนแล้วนะครับ โอเคครับก็เก็บลิกเตอร์ไปก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของการที่เรายืนดักอยู่ในป่านะครับ แล้วเขาไม่เห็นนะครับ ก็ทำให้เขาพลาดเองนะครับ เราก็ได้ไปก่อน2 kill นะครับ ขึ้นนำไปก่อนนะครับ ก็ถึงว่าช่วงต้นเกมนี้ผมจะแนะนำว่าเวลาฟาร์มพยายามให้ล่อ monster เข้ามาในพุ่มไม้นะครับ กดไม่ถูกนะครับ กะพลาดไปนิดนึง เมื่อเราล่อเข้ามาในพุ่มไม้จะทำให้ศัตรูกะจังหวะในการแย่งเรายากขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้เราเล่นได้ปลอดภัยขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะครับ นี่ครับเราพยายามกะ skill 2ให้โดนขอบๆนะครับ มันจะทำให้เราฟาร์มเร็วนะครับ ก็ถ้าเพิ่มความแม่นยำนะครับ เรากด skill 2ครั้งไว้แบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเราเดินเข้ามาใกล้ๆนะครับ โอกาสที่เราจะโดนขอบๆแบบนี้มีสูงนะครับ ก็สำหรับผู้ที่เล่นตำแหน่งป่านะครับ เราพยายามสังเกตที่ map minimap บ่อยๆนะครับ เราจะได้เดินไป gank lane นั้นถูกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆหาจังหวะในการเข้าทำเกมด้านบนนะครับ นี่ครับเราพยายาม เก็บ stack กับ creep ก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้าไปบวกกดดันคู่ต่อสู้นะครับ ก่อนจะพุ่งออกไปพยายามกะ cooldown skill ให้เหลือประมาณ 4 วินาทีนะครับ มันจะใช้ skill ได้พอดีนะครับ ระวังซิลนะครับ สำหรับผู้ที่เล่นในตำแหน่งป่านะครับ พยายามตายให้น้อยที่สุดนะครับ ก็พยายามให้แท้งเขารับ damage แทนเราไปก่อนนะครับ แต่ว่าหน้าที่เราก็คือเราต้องพยายาม kill ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ kill ให้ ทีมนะครับ เพราะตำแหน่งป่าเขาอันนี้ตายแทนเราได้อยู่แล้วนะครับ นะครับ เราพยายามหาจุดเก็บ stack นะครับ เขาไม่เดินเองครับ kill ฟรีครับตอนนี้ โอเคครับ ได้ kill แล้วก็ได้มังกรด้วยครับ ก็เพิ่มความได้เปรียบอีกขั้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เราตีให้ได้2ตัวพร้อมกันนะครับ ประหยัดเวลานะครับ พยายามหาจังหวะกดดันคู่ต่อสู้เรื่อยๆเลยนะครับ ร่างเงาก็พยายามปล่อยไว้ในป่านะครับ ฝั่งนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ตี2ตัวพร้อมกันนะครับ ก็พยายามเดินผ่าน creep ผ่านอะไรพยายามตีให้หมดเลยนะครับ เคลียร์ creep lane ก่อนนะครับ แล้วค่อยเดินมาสมทบทีมนะครับ ถ้าเขาไม่มาก็ตีป้อมนะครับ เห็นเทลนะครับตอนนี้ แล้วเรารอจังหวะนิดนึงนะครับ ถ้าไม่มีอะไรก็ ส่วนมากผมจะชอบใช้ skill ของมูราดในการเช็คพุ่มนะครับ ทำให้เราเล่นได้ปลอดภัยขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะครับ ป้องกันความเสี่ยงในการที่จะโดนศัตรูดักป่านะครับ นี่ครับ สามารถเก็บ stack กับมังกรได้นะครับ นิดเดียวนะครับ skill ของ ulti ของเคสนี่ก็ป่วนมากๆนะครับทำให้ติด stun นะครับ ทั้ง stun ทั้ง slow นะครับ วิ่งไม่ออกกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ กดดันศัตรูได้เป็นอย่างดีนะครับ skill ulti ของมูราดนะครับ โอ้โห แย่แล้วครับ <laughs> ระวังซิลนะครับ ตัวนี้อันตรายนะครับ มีไฟด้านบนนะครับ ผมก็เนี่ยเลือกเก็บ stack กับ creep นะครับ โอเคครับ ก็คิวเทลไปได้นะครับ ที่ map เมื่อกี้เราเห็นลิกเตอร์มานะครับ เขาขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับ ต้องพยายามสังเกตที่ map บ่อยๆนะครับ จะเห็นความเคลื่อนไหวของศัตรูนะครับ ก็ถ้ายังไม่มีจังหวะในการคิวก็ เก็บ ใช้เช็ค ulti เช็คป่าเรื่อยๆนะครับ มาแล้วครับลิกเตอร์มาแล้วครับ ซิลดักล่างเงาเรานะครับ <laughs> ก็ถอยนะครับ อย่าเพิ่งกลับนะครับ ต้องคิดดีๆนะครับสำหรับการเล่นมูราดนะครับ ว่าปล่อย skill ไปแล้วควรกลับดีไหม เพราะว่าบางทีถ้าเราปล่อยไปแล้วเรากดกลับมาร่างเงานี้โดนดักตายแน่นอนนะครับ ช่วงนั้นเราจะฟรีวัน 4-5 วิเลยนะครับ เพราะว่าได้ปล่อย skill ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ พยายามเก็บ stack กับ creep ก่อนนะครับ แล้วค่อยไป ทำ combo ให้ทีมนะครับ มูราดนี่อาจจะไม่จำเป็นต้อง kill ได้ในช็อตเดียวนะครับ แล้วก็ทำ damage ให้เพื่อนร่วมทีมเยอะที่สุดนะครับ ลดเลือดเขานะครับ แล้วค่อยให้เพื่อนร่วมทีมเก็บอีกทีนึงก็ได้นะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้อง kill เองนะครับ ก็ผมพยายามแนะนำทำจังหวะให้เพื่อนนะครับ ตอนนี้มังกรก็เกิดแล้วนะครับ มังกรก่อนเลยนะครับ ก็อาจจะเหลือ creep ไว้ ฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงกลางนะครับ ก็คือผู้ที่เล่นมูราดนะครับตำแหน่ง mid lane นี่จำเป็นมากๆนะครับว่าถ้าป้อมไม่แตกเราจะมี creep สองฝั่งในการเก็บ stack นะครับ นี่ครับให้เราสังเกตที่ map minimap นะครับเราก็จะรู้ตำแหน่งอยู่ของศัตรูนะครับคร่าวๆนะครับ อาจจะไม่ใช่ 100% นะครับ นี่ครับเวลามีการ fight นะครับเราพยายามวิ่งหา creep ก่อนเลยนะครับ เก็บ stack กับ creep นะครับ เพราะ skill ของมูราดเป็นวงกว้างนะครับ นี่ครับเขาทำให้เราได้เปรียบนะครับ โอเคครับ ก็ จังหวะนี้เราก็ kill ไปนะครับ เราก็เก็บลิกเตอร์เป็นคนสุดท้ายนะครับ ก็เป็น S ของทีมนะครับ จะเอาป้อมทันไหมครับ รีบตีป้อมด่วนๆเลยครับ มูราเป็นฮีโร่ assassin ครับตีป้อมเร็วอยู่แล้วนะครับ โอเคครับได้ป้อมก็ถอยด่วนๆเลยนะครับ ก่อนกลับผมขอ buff ฟ้าเขาก่อนนะครับ ตัดกำลังนะครับ โอเคครับตัดกำลัง buff ฟ้าเขาแล้วนะครับก็ถอยเลยนะครับทีนี้ มังกรหลังเลเวล10นะครับจะเป็นร่างตัวเต็มวัยนะครับ จะมีในส่วนของ buff ไข่มังกรนะครับแล้วก็ buff แต่ละฮีโร่แต่ละสายจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคครับก็ได้ไปไม่ยากนะครับ มูราดในช่วงท้ายเกมไอเทมเยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทีมเรา เทลได้ในส่วนของ buff ไปแล้วก็จะทำให้ตีแรงขึ้นอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับ โอเคครับก็พยายามดันหลายๆทางนะครับ skill 2ของมูราดนะครับพยายามกะจังหวะให้ดีๆนะครับหลบ damage ได้ทุกประเภทเลยนะครับ มีการ fight ที่ด้านบนนะครับเราก็เหมือนเดิมนะครับ วิ่งหาเก็บ stack กับ creep ป่าก่อนเลยนะครับ โอเคครับก็เก็บเทวนาถไปได้นะครับ แล้วก็วนมาเหมือนเดิมนะครับ skill ulti ของมูราดเป็นวงกว้างอยู่แล้วนะครับ วนไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เรามีในส่วนของ buff ไข่มังกรอยู่แล้วนะครับ ระวังลิกเตอร์นะครับ ลิกเตอร์มาป่วนเรานะครับ มูราดก็ตัวที่เคลียร์ creep lane ได้ดีมากๆนะครับ ลิกเตอร์หลุดนะครับ ลิกเตอร์หลุดเลนแล้วครับ โอเคครับ ก็เก็บลิกเตอร์ไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราหาจังหวะในการขึ้นบ้านนะครับ โอเคครับ เมื่อแทงเขาตายครับ โอกาส ที่เขาจะไม่มีตัวแทงก็หมดแล้วนะครับตอนนี้ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำแนวทางการเล่นมูราดในโหมด ranking นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผู้ทำคลิปนะครับ อยากให้เล่นตัวไหนสามารถโพสต์ไว้ที่ล่างคลิปได้เลยนะครับ จะแนะนำแนวทางการเล่นให้ดูนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ